สบายดีกะสบายดี โอ้อะไรคะเนี่ย
ลูกคนนี้อยู่จากไหนก็ไม่รู้
โอ้ยกินแล้วน้องกินน้องกิน อันนี้น้องไหมน้องกินฮะนะ <laughs> ไออุ่นคานเลย ไออุ่นคานเลยนี่นี่นี่สนามกีฬาจังหวัดมุกดาหารนะครับ เอ พาไอรินกับไออุ่นมาเดินเล่น
เออสนุกเลย สนุกเลย
เป็นลูกแข็งๆด้วย
<laughs> เป็นอะไรนะ
สนุกเลยเดี๋ยวมันเตะบอลนี่แหละมาเตะบอล
เออดูนะ
ไอรินเนี่ยเมื่อก่อนก็อยู่กลางสนามบอลหน่อยแม่งตุ้มตุ้ยอ่ะ
<laughs>
แต่เขาตีกอล์ฟได้แถวโน้นแล้ว
ไออุ่นไออุ่นคาดเอาแล้ว ไออุ่นไออุ่นโอ้ไอรินให้น้องเนี่ยจะก้อนนะจะลูกนะ อยา
อุ้ยลูกหัวน้องกับพกนะไอริน
โอ้ย ไอรินอย่าโยนใส่นี่เดี๋ยวโดนหัวน้องแตกเลยนี่
มันหนักนะมันหนักนะ
ทำอะไรอุ้ยตื่นเบิดเลย <laughs> ไออุ่นเห็นอย่างนะนางเข้าเมาอยู่
ดูบอล
ไออุ่นอื้อเย็นสบายเลยอยู่ห้องฮ้อนฮ้อนหน่อยอุ่นเนาะ
ดูบอล เอ๊ะ เย็นต้องพามาเปิดหูเปิดตามั่ง
<laughs> มึงเพิ่นมึงเพิ่นนั่งเบิ่ง <laughs> เพิ่นนั่งเบิ่งคักแน่แท้เฮ้ย
เอ้ยห่างปูนหน่อยห่างปูนหน่อย
<laughs>
อืม อืม
จะเอ๊ะ
หน่อยเดินก็วิ่ง
ไม่อย่างหรอกไม่อย่างไอรินฮะ
วิ่งต๊อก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 
นี่นี่ อย่ากินนะอย่ากินนะ
พ่อไม่ให้เล่นอันนั้น
เป็นอย่างอ่ะ
ไม่หนักเดี๋ยวไอ้ตัวชอบ
มันหนักเดี๋ยวหนูโดนโดนหัวเขาอู้นะ อืมประมาณหลายๆไหน
อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยสติกเกอร์
ไม่
สติกเกอร์รูปหัวใจป่ะอ้าวอย่ากินนะ อย่ากินนะ
ลองกินยางเนี่ย
กินแล้วหรือเปล่าเนี่ยไอรินกำลังสนุก ค่ะ แกล้งล้มหรือเปล่า
แกล้งร้อนหนูน้อง
รอลูกว่าแกล้ง ไปใส่รองเท้าเร็ว
รองเท้าดี
<laughs> นี่ไงแม่เก็บให้แล้วเนี่ย ใส่รองเท้าแล้วนี่นี่นี่ ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าเลย ฮะ
จะไปไหน
ไปไหนล่ะไอจะไปไหนล่ะ
กลับบ้านเหรอ
กลับบ้านแล้ว
ๆ
กลับบ้านแล้วเหรอแม่
ไป
จ้า <laughs> กลับบ้านแล้วเหรอแม่
ไป
ไปลูกไป
ไปเดินไปเรื่อยๆเดินเดินกลับแล้ว
<laughs> เดินไป อ่าเดินไป เดินไปเรื่อยๆ
บอกพี่วิจิตรที่บอกกลับก่อน
โอ้คนเยอะเหมือนกันนะนี่
คนเยอะจัง
คนเยอะอยู่นี่เนาะ โอ้ ไหนว้าวหมู่ที่นั่ง มีหลังคาด้วย อุ่นไออุ่นอยากลง <laughs> ไออุ่นว่าไออุ่นอยากลง
เดี๋ยวต้องเอารองเท้ามาด้วยที่หลัง
สนามกีฬาจังหวัดมุกดาหารค่ะทุกคนโอ้ไออุ่นไออุ่นกรี๊ดเลย โอ้ อืม ว้าวสวยมากเลย